นี่เราจะมาทำอะไร
เต้าหอม
ทำน้ำพริกปลาหวานกันนะคะ จิ้มมะม่วง
อันนี้เราก็ใส่ <coughs> น้ำตาลปรี๊บลงไป
โอ้
แล้วก็เคี่ยวน้ำตาล
มันต้องใส่พริกป่นไหม
ใส่ก็ได้ ใส่นิดนึง ใส่พริกสดก็ได้
ต้องแบบเคี่ยวแบบให้มันเหนียวๆ มันจะอร่อยนะคะ แล้วมันจะติดฟันดี
อันนั้นน่าจะเป็นน้ำตาลปึกแล้วล่ะ
อันนี้เราจะใส่กะปิ
พอ พอแล้วมั้ง
ชูรส
ว้าว โอ้โห
ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็น้ำปลา แซ่บดัก นี่เราจะใส่กุ้งแห้งไปนะ
ตะบี้ตะบันใส่ซะเยอะเลย
ดีไม่ใส่หมดอีกอะ
ลองชิมดิ ช่าง
เกลือปรุงมันเยอะไปแล้ว น่ากินว่ะ
แซ่บดักแน่เลย
รอ
มันไม่มีนะ มันไม่มีความว่าเป็นน้ำเลยอะ แบบตักขึ้นมาก็เป็นกุ้งเลยอะ
นั่นแหละ เข้มข้นดี
เสร็จแล้ว